ครัววิชณีย์สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำเมนูต้มจืดผักกาดดองกระเพาะหมูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากต้มน้ำให้เดือดก่อน พอน้ำเดือดดีแล้วเราก็จะใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยรากผักชี เราจะปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรส ตามด้วยซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น หมูสับปรุงรส ส่วนหมูสับนะคะ เราก็จะหมักด้วยน้ำมันหอย น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว เราจะปั้นเป็นก้อนนะคะ ใส่หม้อลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ต้มจนหมูสับสุกเลยนะคะ ระหว่างที่ต้มอยู่เราก็จะช้อนฟองออกด้วยค่ะ พอช้อนฟองออกหมดแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่ผักกาดดองลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเพาะหมู ส่วนกระเพาะหมูนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อจากนั้นเราจะเคี่ยวต่อไปอีกครึ่งชั่วโมง พอครบครึ่งชั่วโมงแล้วก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูต้มจืดผักกาดดองกระเพาะหมู